ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชมแพเทเลอร์ครับผม ก็อันนี้เป็นคัสซี แปดสิบสองครับ อ่า คัสซีเทียมให้เป็น เหล็ก หน้าสี่ สี่สอดสี่ครับ สี่สอดสี่ อ่า ความกว้างของถาดนะครับ สองเมตรสี่สิบห้าครับผม ความยาว หกเมตรห้าสิบครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ก็ เปิดราคาที่ห้าหมื่นห้าครับถ้าได้หา ถาดไว้ใช้ก็ ลองมาดูที่ร้านครับหรือโทร ศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสามครับ ก็ขึ้น เดิมเจ้าของเดิมขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบอยู่นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบอยู่ ถ้าขึ้นสองร้อยก็ต้องไปเสริมข้างครับ ได้ ก็เปิดราคาห้าหมื่นห้าครับ ขอบคุณครับ